บทที่ ห้า การเขียน Prompt ให้ได้คำตอบที่ต้องการ ด้วยเทคนิคโครงสร้างการเขียน Prompt ที่ดี และตัวอย่างคำสั่ง Prompt ตามลักษณะอาชีพ สวัสดีค่ะทุกคน จากบทที่แล้ว เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่า การที่เราจะทำงานกับ ChatGPT ให้ได้ประสิทธิภาพ หรือตรงตามความต้องการ เราจะต้องพิมพ์ข้อความหรือคำสั่ง พูดคุยกับ ChatGPT ให้เข้าใจ ซึ่งสิ่งที่เราพูดคุยหรือสั่งให้ เอ ไอ ทำ เราจะเรียกกันว่า Prompt ค่ะ แล้วเราจะเขียน Prompt อย่างไรให้ เอ ไอ เข้าใจ ได้ผลลัพธ์หรือทำงานได้ตรงใจเรามากที่สุด บทนี้ผู้สอนจะมาแนะนำเทคนิคการเขียน Prompt ด้วยโครงสร้างการเขียน Prompt ที่ดี ถ้าผู้เรียนเข้าใจโครงสร้างนี้ก็จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้เขียนคำสั่ง Prompt เพื่อพูดคุยกับ เอ ไอ ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งไหน ปรึกษาเรื่องอะไร ประยุกต์ใช้จากโครงสร้างนี้ได้หมดค่ะ และโครงสร้างการเขียน Prompt ที่ดี จะประกอบไปด้วย สาม ส่วนหลักๆนะคะ หนึ่ง ระบุสิ่งที่ต้องการ หมายความว่าเริ่มต้นให้บอกก่อนเลยว่าอยากให้ช่วยอะไร เช่น ช่วยเขียน ช่วยแนะนำ ช่วยอธิบาย ช่วยวิเคราะห์ หรือช่วยแปลงข้อมูล สอง บอกบริบทเพิ่มเติม บริบทคือข้อมูลเพิ่มเติมที่ช่วยให้ เอ ไอ เข้าใจสถานการณ์ เป้าหมาย หรือข้อจำกัดของเราชัดเจนขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บอกอาชีพ บอกกลุ่มเป้าหมาย และข้อ สาม ระบุรูปแบบคำที่ต้องการ หมายความว่าเราต้องการอยากได้คำตอบเป็นรูปแบบไหน เช่น อยากได้เป็นหัวข้อ bullet point ตาราง หรือตอบในสไตล์ง่ายๆ เหมือนเพื่อนคุยกัน ผู้เรียนอาจจะสงสัยว่าบริบทคืออะไร ผู้สอนจะขยายภาพคำว่าบริบทเพิ่มเติมให้ค่ะ บริบทสามารถเป็นอะไรได้บ้าง ใส่อะไรได้บ้าง มาดูทางด้านซ้ายนะคะ ประเภทของบริบท บริบทอาจจะสื่อถึงเป้าหมาย เช่น เพื่อขายสินค้า ให้ข้อมูล ให้กำลังใจ หรือประเภทของบริบทเป็นประเภทกลุ่มเป้าหมาย หมายถึงต้องการเขียนถึงใคร เช่น เขียนถึงวัยรุ่น คนทำงาน ผู้สูงอายุ ประเภทของบริบทอีกประเภทหนึ่งก็คือ โทนเสียงแบบไหน หมายถึงโทนคำตอบอะค่ะ ต้องการสื่อสารเป็นทางการ เป็นกันเอง สนุกสนาน หรือจริงจัง ประเภทของบริบทประเภทรูปแบบ ต้องการคำตอบเป็นแบบไหน เป็นโพสต์ เป็นอีเมล หรือเป็นสคริปต์วิดีโอ ประเภทบริบทที่สื่อสารถึงข้อจำกัด อย่างเช่นขอคำตอบที่ความยาวไม่เกิน หนึ่ง หน้ากระดาษ เอ สี่ หรือหลีกเลี่ยงคำหยาบคาย และประเภทของบริบทประเภทอีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทภาษาหรือแพลตฟอร์ม หมายความว่าขอคำตอบนี้เป็นบทความที่ใช้กับ TikTok หรือเป็นแคปชั่น ไอ จี แคปภาพนี้ไว้กลับมาศึกษาดูอีกได้นะคะว่าบริบทสามารถสื่อสารอะไรได้บ้าง ทบทวนนะคะ โครงสร้างการเขียน Prompt ที่ดีประกอบไปด้วย สาม ส่วน คือ หนึ่ง ต้องระบุสิ่งที่ต้องการ สอง บอกบริบทเพิ่มเติมเพื่อให้ เอ ไอ เข้าใจเรามากขึ้น และข้อ สาม ระบุรูปแบบคำที่ต้องการ อันนี้คือโครงสร้างนะคะ มาดูตัวอย่าง Prompt ที่ดีตามโครงสร้าง สาม ส่วนนะคะ Prompt คำสั่งจะอยู่ด้านซ้ายนี้นะคะ อันนี้คือตัวอย่าง Prompt คำสั่งที่ดีตามโครงสร้างนะคะ มาอ่าน Prompt ดูนะคะ ช่วยเขียนโพสต์ Facebook แนะนำคอร์สเรียน เอ ไอ สำหรับผู้เริ่มต้น กลุ่มเป้าหมายคือพนักงานออฟฟิศวัย สามสิบถึงสี่สิบห้า ปี ที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อน เขียนให้ดูเป็นกันเอง อ่านง่าย และน่าเข้าร่วม โดยมีหัวข้อโพสต์ชัดเจนและไม่เกิน สี่ร้อย คำ จาก Prompt นี้เราลองมาวิเคราะห์โครงสร้าง สาม ส่วนกันดูนะคะ โครงสร้าง สาม ส่วนของการเขียน Prompt ที่ดีก็จะประกอบไปด้วย ข้อ หนึ่ง ระบุสิ่งที่ต้องการ สอง บอกบริบทเพิ่มเติม สาม ระบุรูปแบบคำที่ต้องการ มาดูในส่วนข้อ หนึ่ง นะคะ ระบุสิ่งที่ต้องการ ความหมายก็คือบอกว่าอยากให้ เอ ไอ ทำอะไร ใน Prompt นี้เราบอกว่าช่วยเขียนโพสต์ Facebook แนะนำคอร์สเรียน เอ ไอ อันนี้คือระบุสิ่งที่ต้องการแล้วนะคะ คือบอกให้ เอ ไอ ช่วยเขียนโพสต์ Facebook แนะนำคอร์สเรียน มาส่วนที่สอง บอกบริบทเพิ่มเติม หมายความว่าทำให้ เอ ไอ เข้าใจสถานการณ์กลุ่มคนที่เราต้องการสื่อสารด้วย ในชุดคำสั่ง Prompt นี้ก็จะบอกว่าสำหรับผู้เริ่มต้น กลุ่มเป้าหมายคือพนักงานออฟฟิศวัย สามสิบถึงสี่สิบ ปี ที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อน อันนี้คือบอกบริบทเพิ่มนะคะ ส่วนที่สาม ข้อที่สาม ระบุรูปแบบคำที่ต้องการ หมายความว่าคืออธิบายให้เข้าใจให้ เอ ไอ เข้าใจว่าให้ช่วยกำหนดโทนภาษาและความยาว ใน Prompt ก็จะเขียนคำว่า หัวข้อโพสต์ชัดเจนและไม่เกิน สี่ร้อย คำ และนี่ก็คือตัวอย่าง Prompt ที่ดีตามโครงสร้าง สาม ส่วนนะคะ เราก็สามารถใช้ Prompt คำสั่งนี้พิมพ์เข้าไปบอก ChatGPT เพื่อให้ได้คำตอบตามที่เราต้องการ ผู้สอนมีเทคนิคเสริมอีกนิดนึงค่ะ ในกรณีที่เราพิมพ์ prompt คำสั่งนี้ไปแล้ว แล้วเราต้องการขยี้ต่อให้ลึกขึ้น คือเวลาเราได้คำตอบแล้วเนี่ย เอ ไอ หรือ ChatGPT อะสามารถถามต่อเพื่อขยายข้อความได้นะคะ เรายังมีเทคนิคการขยี้ต่อเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ลึกขึ้น เช่น ขอให้อธิบายเพิ่ม ขอให้เปรียบเทียบแบบตาราง ขอให้เป็น checklist ที่นำไปใช้ได้จริง ขอ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากมุมมองผู้เชี่ยวชาญ หรือขอคำตอบใหม่ให้กระชับขึ้น หรือเป็นภาษาที่ง่ายกว่านี้ ตัวนี้จะเป็นเทคนิคการขยี้ต่อหลังจากที่เราสั่งส่ง prompt ครั้งแรกเข้าไปถาม ChatGPT แล้ว ซึ่งต้องเข้าใจว่า ChatGPT เขาจะจำบริบทเดิมที่เราคุยกันไว้ ทำให้สามารถตอบต่อเนื่องได้แบบฉลาดมากๆ และเพื่อให้เข้าใจและเห็นภาพมากขึ้น เดี๋ยวเราลองใช้คำสั่ง prompt นี้นะคะ ไปคีย์ใน ChatGPT กันค่ะ ตัวนี้คือหน้า ChatGPT นะคะ ผู้สอนได้พิมพ์ prompt คำสั่งไว้แล้วนะคะ โอเค ขออนุญาตก๊อปมา ระหว่างในช่องแชทนี้นะคะ นี่คือ prompt ที่ดีตามโครงสร้าง สาม ส่วนตามที่ผู้สอนสอนไว้นะคะ ช่วยเขียนโพสต์ Facebook อ่ะ โอเค กดลูกศรสีดำตรงนี้นะคะ อ่ะ เขาก็จะตอบมาแน่นอน นี่คือตัวอย่างโพสต์ Facebook สำหรับแนะนำคอร์สเรียน เอ ไอ ที่เป็นกันเองอ่านง่าย และเหมาะสมกับงานของพนักงานออฟฟิศวัย สามสิบถึงสี่สิบห้า ปีที่ไม่มีพื้นฐาน โอเคไหมคะ เขาก็จะตอบมา โอเคเลย ถือว่าโอเคเลยอ่ะ อยากได้มากเลยค่ะ ในคอร์สนี้คุณจะได้เรียนรู้อะไร เหมาะกับใคร เห็นไหม ก็จะได้ข้อมูลมาค่อนข้างครบเลยนะคะ ใส่แฮชแท็กมาให้ด้วย อย่าปล่อยให้ เอ ไอ เป็นเรื่องไกลตัว เริ่มต้นเรียนรู้วันนี้เพื่อไม่ให้ตกเทรนด์ในวันพรุ่งนี้ อ่ะ เขาก็จะอยากถามว่า อยากปรับโทนให้นุ่มขึ้นหรือเพิ่มรายละเอียดตรงไหนไหม ตรงนี้ตามที่ผู้สอนเมื่อกี้บอกนะคะ ว่าเราสามารถขยี้ต่อเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงใจหรือเพิ่มเติมจากสิ่งที่เราถามไปครั้งแรกมากขึ้นได้ มาดูที่ผู้สอนสอนเมื่อกี้นะคะ ที่เทคนิคการขยี้ต่อมันจะมีอะไรบ้าง ทีนี้เนี่ยผู้สอนแนะนำว่าเมื่อกี้เราเพิ่งขอคำตอบของให้ เอ ไอ ช่วยเขียนโพสต์สำหรับการเรียน เอ ไอ คนไม่มีพื้นฐานมาก่อน ทีนี้ผู้สอนขอถามเพื่อขยี้ต่อเพิ่มเติมว่าขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากมุมมองผู้เชี่ยวชาญ เราจะใช้ข้อนี้นะคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากมุมมองผู้เชี่ยวชาญ โอเค เรากดตรงนี้ค่ะ นี่คือเทคนิคการขยี้ต่อนะคะ สำหรับคำถาม Prompt ตัวนี้เนี่ย มันก็จะได้มุมมองจากสิ่งที่เราอาจจะลืมคิดไปหรือคิดไม่ถึง ให้ เอ ไอ อ่ะช่วยบอกหรือแนะนำเรามาว่าควรมีตัวไหนที่จะเพิ่มเติมสื่อสารเพิ่มเติมไปไหม จากสิ่งจาก prompt แรกที่เราถามเขา เขาก็จะบอกว่ามุมมองในผู้มุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาด และออกแบบคอร์สเรียนสำหรับผู้ใหญ่เห็นไหมคะ เขาก็จะบอกเลยว่าเขาอ่ะมองในมุมไหน เขาก็จะบอกว่าให้ใส่ pain point อ่ะให้ชัดเจนมากขึ้น ส่วนที่สองเขาบอกว่าให้ใช้ภาษาที่สื่อสารความมั่นใจไม่ใช่ความไม่รู้ เห็นไหม เห็นหรือเปล่าคะว่าเขาค่อนข้างจะแบบเข้าใจคนกลุ่มเป้าหมายที่เราบอก อ่ะ อย่างเช่นเขาก็บอกว่าให้เพิ่มผลลัพธ์ที่จับต้องได้ อันนี้ค่ะ แล้วก็มีคำรับรองหรือสตอรี่เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ เขาก็จะค่อนข้างตอบในมุมของผู้เชี่ยวชาญให้เราปรับปรุงสิ่งที่เราคำถามเขาเพิ่มไป ต่อจากนี้เนี่ยเราก็สามารถจะบอกว่านั้นคุณช่วยเขียน ลองตอบต่อเลยนะคะ นั้นคุณช่วยเขียนโพสต์ใหม่ แล้วเพิ่มสิ่งที่คุณแนะนำทั้งหมดเข้าไปด้วยอีกครั้งค่ะ อันนี้ก็คือขยี้ต่อเข้าไปอีกนะคะ เหมือนเขาแนะนำนำเรามาแล้ว เราก็สามารถนั้นคุณช่วยนำสิ่งที่คุณแนะนำเราอะใส่เพิ่มเข้าไปในโพสต์เราหน่อย กด enter เขาก็บอกว่าแน่นอนเลยครับ นี่คือโพสต์ Facebook ที่เขียนใหม่ โดยรวบรวมคำแนะนำทั้งหมดเพื่อให้โดนใจกลุ่มเป้าหมาย มาแล้วค่ะ เพียบ สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้เหมาะกับใคร เราก็จะได้คำตอบหรือโพสต์ที่ดูมีมาตรฐานหรือดูเป็นผู้เชี่ยวชาญมากขึ้น จากการปรึกษา ChatGPT นี้ค่ะ โอเคเลย ใครที่ไม่เก่งเรื่องของการเขียนบทความ เขียนแคปชั่น หรือเขียนคอนเทนต์ เห็นไหมคะว่าถ้าเราถาม ChatGPT เป็น ChatGPT จะช่วยเราคิดและเขียนบทความออกมาอย่างเป็นมืออาชีพมากๆ แค่เราสื่อสารกับ ChatGPT ให้เข้าใจ เราก็ได้คำตอบที่โดนใจแล้วค่ะ ทีนี้ต่อไปผู้สอนจะมาแนะนำพร้อมคำสั่งของแต่ละอาชีพเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นว่าอาชีพไหนๆก็สามารถใช้ เอ ไอ ในการช่วยทำงานได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นการแนะนำ Prompt คำสั่งสำหรับอาชีพต่างๆนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการเขียน Prompt ที่ดีสำหรับแม่ค้าออนไลน์นะคะ จากตัวอย่างนี้แม่ค้าออนไลน์จะเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายเสื้อผ้าแฟชั่น ทีนี้ Prompt คำสั่งตามโครงสร้างสามส่วน หรือเรียกว่าการเขียน Prompt ตามโครงสร้างที่ดี ก็จะบอกว่าช่วยเขียนโพสต์ขายเสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงสำหรับหน้าร้อน ใช้คำพูดสดใส ดึงดูดคนอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี และลงท้ายด้วยคำชวนซื้อแบบไม่ยัดเยียดเกินไป จาก Prompt คำสั่งนี้นะคะ เราลองแยกออกมาเป็นสามส่วนตามที่สอนเมื่อกี้นะคะ หนึ่ง บอกสิ่งที่ต้องการ ก็บอกเลยค่ะว่าให้ช่วยเขียนโพสต์ขายเสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงสำหรับหน้าร้อน บอกบริบทเพิ่มเติม ตัวนี้ก็จะบอกว่าเขาอยากได้คำพูดที่ดูสดใส ดึงดูดคนอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี และข้อที่สาม ระบุรูปแบบคำที่ต้องการ ก็บอกว่าช่วยลงท้ายคำชวนซื้อแบบไม่ยัดเยียดเกินไป โอเคไหมคะ อันนี้ก็คือ Prompt ตัวอย่างของ Prompt สำหรับอาชีพแม่ค้าออนไลน์ ต่อไปเราไปดูอาชีพอื่นกันต่อค่ะ อันนี้คือตัวอย่างเขียน Prompt ที่ดีสำหรับอาชีพพนักงานออฟฟิศตำแหน่งเซลล์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ตัวอย่างของพนักงานออฟฟิศตรงนี้ Prompt คำสั่งค่อนข้างโอเคเลย ถ้าใครทำงานออฟฟิศอยู่ อยากให้อ่าน Prompt คำสั่งนี้ดูนะคะ แล้วอยากจะให้รู้ว่า เอ ไอ ฉลาดมากๆ ที่สามารถช่วยเหลือคุณได้ถึงขนาดนี้ มาดู Prompt คำสั่งสำหรับพนักงานออฟฟิศตำแหน่งเซลล์กันบ้างนะคะ ตามโครงสร้างการเขียนที่ดี ช่วยสรุปเทคนิคการใช้ Excel สำหรับพนักงานขายสินค้า เพื่อใช้ทำรายงานสรุปยอดขายรายสัปดาห์ โดยให้แนะนำอย่างน้อย ห้า เทคนิค พร้อมยกตัวอย่างฟังก์ชันที่เหมาะสมกับคนทำงานวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น เช่น sum if VLOOKUP ให้อธิบายแต่ละเทคนิคแบบเข้าใจง่าย และใช้ได้จริงใน Excel เราลองเอา Prompt คำสั่งนี้มาแยกเป็นสามส่วนตามที่สอนไว้นะคะ ข้อหนึ่ง บอกสิ่งที่ต้องการ เขาก็บอกว่าให้ เอ ไอ อ่ะช่วยสรุปเทคนิคการใช้ Excel ข้อสอง บอกบริบทเพิ่มเติม สรุปเพื่อใครล่ะ ก็บอกว่าสรุปสำหรับพนักงานขาย เพื่อทำรายงานสรุปยอดขายรายสัปดาห์ในระดับเบื้องต้น และทีนี้เขาก็บอกว่า ข้อสาม ระบุรูปแบบคำที่ต้องการ เขาก็บอกว่าขอจำนวนเทคนิคที่ชัดเจน ห้า เทคนิค ขอคำอธิบายพร้อมฟังก์ชัน และนี่คือ Prompt สำหรับพนักงานออฟฟิศตำแหน่งเซลล์นะคะ เราไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวอย่างการเขียน Prompt ที่ดีสำหรับอาชีพช่างภาพฟรีแลนซ์ค่ะ ช่างภาพฟรีแลนซ์ส่วนมากเขาก็จะต้องมีผลงานใช่ไหมคะ เพื่อให้ลูกค้าหรือคนที่จะเป็นลูกค้าที่คาดหวังเนี่ยเข้ามาดูผลงาน ช่างภาพก็ต้องมีการทำคอนเทนต์เพื่อโปรโมตตัวเองเหมือนกัน มาดูพร้อมกันค่ะ ช่วยวางแผนโพสต์คอนเทนต์ในเพจช่างภาพงานแต่ง โดยให้มี สิบ ไอเดียที่ช่วยเพิ่มความสนใจในบริการ เน้นกลุ่มเป้าหมายคือ คู่รักที่จะแต่งงานภายในปีนี้ ชัดเจนไหมคะ ครบตามโครงสร้าง สาม ส่วน ไหนเรามาแยกดูสิคะว่าตาม สาม ส่วนอยู่ตรงไหนบ้าง หนึ่ง บอกสิ่งที่ต้องการ เขาบอกตามพร้อมก็บอกเลยอะค่ะ ว่าช่วยวางแผนโพสต์คอนเทนต์ในเพจช่างภาพงานแต่ง บอกบริบทเพิ่มเติม เน้นใครกลุ่มเป้าหมายอะไร เน้นกลุ่มเป้าหมายคือคู่รักที่จะแต่งงานภายในปีนี้ ระบุรูปแบบคำที่ต้องการ เขาก็เลยบอกว่าในในพร้อมมีบอกว่าให้มี สิบ ไอเดียที่จะช่วยเพิ่มความน่าสนใจในบริการ ครบค่ะ ตามโครงสร้าง มาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ อันนี้คือตัวอย่างการเขียนพร้อมที่ดีสำหรับอาชีพครูสอนวิทยาศาสตร์ อาชีพครูก็สามารถใช้ เอ ไอ ช่วยงานได้นะคะ ตัวอย่างพร้อมสำหรับครูสอนวิทยาศาสตร์ ช่วยออกแบบใบงานวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กนักเรียนชั้นป ห้า หัวข้อ น้ำกับอุณหภูมิ เน้นให้เข้าใจผลของความร้อนต่อการเปลี่ยนแปลงสถานะของน้ำ โดยให้จัดกิจกรรมในรูปแบบการสังเกตหรือทดลองง่ายๆ ที่สามารถทำในห้องเรียน มีคำถามท้ายใบงานจำนวน สามถึงห้า ข้อ และเฉลยแบบอธิบายสั้นๆ จัดรูปแบบให้เหมาะสำหรับการพิมพ์ลง เอ สี่ ครบ ตัวนี้จะเป็นพร้อมที่มีครบมากๆ เราลองมาแยกดู สาม ส่วนนะคะว่าพร้อมนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ข้อ หนึ่ง บอกสิ่งที่ต้องการ ครูคนนี้เขาต้องการใบงานวิทยาศาสตร์ เรื่องน้ำกับอุณหภูมิ แล้วก็ขอให้มีคำถามท้ายใบงานด้วยนะ พร้อมเฉลย ข้อ สอง บอกบริบทเพิ่มเติม ก็คือกลุ่มเป้าหมายหรือคนที่จะมาเรียนรู้ตัวนี้ก็เป็นเด็กป ห้า นะ มีเป้าหมายเพื่อการเรียนรู้ แล้วเขาก็บอกด้วยว่าว่าเรียนรู้ในกิจกรรมประเภทไหน ก็คือกิจกรรมการสังเกตหรือทดลองแบบง่ายๆ ข้อ สาม ระบุรูปแบบคำที่ต้องการ ก็หมายว่า ก็หมายความว่าในพร้อมนี้เขาบอกว่า เขาต้องการเอาข้อความนี้พิมพ์ลงในกระดาษ เอ สี่ จำนวนคำถามเขาก็บอกเลยว่าขอให้มีคำถามสัก สามถึงห้า ข้อ พร้อมนี้ก็เลยครบ คนที่เป็นผู้ใช้งาน เอ ไอ ใหม่ๆ ก็อาจเห็นพร้อมนี้ก็อาจจะตกใจนะคะว่าโหใครจะคิดได้พร้อมยาวขนาดนี้ ไม่เป็นไรนะคะ เราลองตั้งต้นจากโครงสร้างที่ผู้สอนสอนมาสักครู่คือ หนึ่ง บอกสิ่งที่ต้องการ ข้อ สอง บอกบริบทเพิ่ม ข้อ สาม ระบุรูปแบบคำที่ต้องการ ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ เขียน ค่อยๆ คีย์ ฝึกเรียนรู้ไป ไม่ยากนะคะ สำหรับตัวนี้ผู้สอนมองว่าคนที่มีอาชีพเป็นครูหรือเป็นครูอยู่แล้วเนี่ย ไม่ยากเลยที่จะคิดคำสั่ง Prompt นี้ลงไป ถ้าเข้าใจโครงสร้าง สาม ส่วน จากบทเรียนนี้จะเห็นได้ว่า ไม่ว่าอาชีพไหนก็ใช้ ChatGPT ได้หมดนะคะ สิ่งสำคัญก็คือถามให้ถูกจุด แล้วคุณจะได้เครื่องมือที่ช่วยทำงานให้เร็วขึ้น ง่ายขึ้น เทคนิคการเขียน Prompt ด้วยโครงสร้างการเขียน Prompt ที่ดี เป็นการปูพื้นฐานในการเขียน Prompt เพื่อสื่อสาร เอ ไอ ให้ครอบคลุมนะคะ ถ้าเราฝึกฝนใช้ไปสักพัก คุณจะเข้าใจวิธีการเขียน และสุดท้ายคุณก็จะมีรูปแบบการเขียนของตัวเอง ให้จำเอาไว้ว่า Prompt ไม่มีถูกหรือผิด อย่ากลัวที่จะพิมพ์ถาม และไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถใช้ ChatGPT ได้หมดค่ะ สิ่งสำคัญก็คือถามให้ถูกจุด บอกให้ เอ ไอ เข้าใจ แล้วคุณก็จะได้เครื่องมือช่วยทำงานที่เร็วขึ้นและง่ายขึ้น ในบทถัดไปเราจะพาไปดูกันว่า ChatGPT แบบใช้ฟรี หรือแบบจ่ายเงินอะไรดีกว่ากัน คุ้มค่าแค่ไหน แล้วคนเริ่มต้นควรเลือกทางไหนดี พบกันในบทถัดไปค่ะ